สูตร ลาวพัฒนา วันที่ ห้า ธันวาคม สองห้าหกแปด ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาดู สูตร ลาวพัฒนานะครับ มาดู ตัวเลขงวดที่แล้วก่อนนะครับ สำหรับลาวพัฒนาที่ออกงวดที่ผ่านมาบน เก้าแปด ล่าง สามเจ็ด มีตัวเลขที่เข้านะครับ สูตรที่สอง เข้าเจ็ดสามตัวกลับสามเจ็ด เลขเด่นเลขสามมาล่างนะครับ มาดู สูตรที่เข้านะครับ สูตรที่สอง การคิดนะครับ ใช้หลักสิบสองครั้ง บวกหลักหน่วยและบวกสองคงที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวกสามแต้มต่อด้วยบวกสองแต้มและต่อด้วยบวกหนึ่งแต้มนะครับ โดย สถิติของสูตรนี้นะครับ เริ่มหนึ่งวันแรก ออกสองหนึ่ง เข้าหนึ่งสองตัวกลับ ต่อมาออกสี่หนึ่งเข้าหนึ่งสี่ตัวกลับ ต่อมาออกหนึ่งหก เข้าหนึ่งหก ต่อมาออก ศูนย์ห้า เข้าห้าศูนย์ตัวกลับนะครับ และงวดที่ผ่านมานะครับ ลาวพัฒนาออกบน เก้าแปด ล่าง สามเจ็ด เข้าเจ็ดสามตัวกลับสามเจ็ดนะครับ ต่อไป จะเป็นในงวด ห้า ธันวาคม ของ สูตรที่สองนะครับ ใช้เลข งวดที่ผ่านมา สามเจ็ดเก้าแปดนะครับ ได้ เก้า บวกเก้า บวกแปดและ บวกสองคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับยี่สิบแปด ได้เลขแปดบวกสามแต้มได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งบวกสองแต้ม ได้สามบวกหนึ่งแต้ม ได้สี่ จากนั้น จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่และ สามสี่นะครับ นี่ก็เป็น ตัวเลขของ สูตรที่สอง ในงวดนี้นะครับ ต่อไป มาดูอีกสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งสูตรใหม่ ใช้ข้อมูล ลาวพัฒนาในการคิดนะครับ ใช้หลักพันสองครั้งบวกหลักสิบสองครั้งและบวกเก้าคงที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวกสองแต้มต่อด้วยบวกสามแต้มและต่อด้วยบวกหนึ่งแต้มนะครับ โดย แอด จะทำย้อน กลับไปสี่งวดนะครับ เริ่มใน งวดนี้นะครับได้ สองบวกสอง บวกสาม บวกสามและ บวกเก้าคงที่ ผลบวกเท่ากับสิบเก้า ได้เลขเก้าบวกสองแต้มได้สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่งบวกสามแต้ม ได้สี่บวกหนึ่งแต้มได้ห้า จากนั้น จับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้าและ สี่ห้านะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับบน สี่หนึ่งล่าง ห้าห้า เข้า หนึ่งสี่ตัวกลับสี่หนึ่งนะครับ งวดต่อมาได้ ห้า บวกห้า บวกสี่ บวกสี่และ บวกเก้าคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับยี่สิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด เลขเก้า เลขสองและ เลขสามนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ได้เลขดังนี้ เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เก้าสอง เก้าสามและ สองสามนะครับผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับบน เจ็ดเก้าล่าง หนึ่งหก เข้าเจ็ดเก้านะครับ เมื่อต่อมาได้ หนึ่ง บวกหนึ่ง บวกเจ็ด บวกเจ็ดและบวกเก้าคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับยี่สิบห้าได้เลขห้า เลขเจ็ด เลขศูนย์และเลขหนึ่งนะครับจับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งและ ศูนย์หนึ่งนะครับผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับบน ศูนย์ห้าล่าง สี่หนึ่ง เข้า ห้าศูนย์ตัวกลับศูนย์ห้านะครับ เมื่อต่อมาได้ สี่ บวกสี่ บวกศูนย์ บวกศูนย์และบวกเก้าคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด เลขเก้า เลขสองและ เลขสามนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้ เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เก้าสอง เก้าสามและ สองสามนะครับผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในงวดนี้นะครับบน เก้าแปด ล่าง สามเจ็ด เข้า เจ็ดสาม ตัวกลับ สามเจ็ด นะครับ งวดต่อไปนะครับ จะเป็นในงวด ห้า ธันวาคม ของสูตรที่หนึ่งนะครับได้ สาม บวกสาม บวกเก้า บวกเก้าและบวกเก้าคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สามสิบสาม และเลขสาม เลขห้า เลขแปดและเลขเก้านะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้ สามห้า สามแปด สามเก้า ห้าแปด ห้าเก้าและ แปดเก้านะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของ สูตรที่หนึ่งในวันนี้นะครับ และที่รวมตัวเลข ที่เอาได้ในครั้งนี้นะครับ สูตรที่หนึ่ง สามห้า สามแปด สามเก้า ห้าแปด ห้าเก้า แปดเก้า สูตรที่สอง แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ และ สามสี่ นะครับ เลขเด่น เลขแปด และ เลขหนึ่งนะครับ มีตัวเลขที่ชน สองสูตรนะครับคือ สามแปด แปดสาม สามตัวบน สี่ห้าแปด สามแปดสาม ห้าแปดหนึ่งและ เก้าหนึ่งสามนะครับ รอผล วันที่ ห้า ธันวาคม สองห้าหกแปด นะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ